อ่ะ ทีนี้มาดูเกมรุกของเขาบ้างเมื่อกี้เราพูดถึงการตั้งรับตั้งรับเพราะว่าถูกตั้งคำถามเรื่อง Spectre C ถูกตั้งคำถามเรื่องไอ้ Laser ไอ ดี เอาไปทำอะไร เอาข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนเยอะเกินจำเป็นเอาไปทำอะไร อีกด้านหนึ่งเขาก็เปิดเกมรุก ส่วนจะเข้าท่าไม่เข้าท่าก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมละครับ หลังจากที่ เรียกร้องให้นับใหม่ที่ชลบุรีเขตหนึ่งไม่ได้ผล คุณเท้งเนี่ยนะครับยกระดับข้อเรียกร้องไปไกลเลยแล้วก็มีนักวิชาการมีสวมาขานรับ ไปดูภาพที่เจ็ดนะขึ้นเลย เนี่ยเท้งบอกว่าจี้กกตเร่งทำลายบัตรจัดเลือกตั้งใหม่โดยเร็วที่สุด นะ แล้วก็มีอดีตสสพรรคประชาชน ก็บอกว่า เขาไปยื่นศาลปกครองกลางขอทำลายบัตรเลือกตั้งโดยด่วนหวั่นกระทบความลับลงคะแนน นะ ตามมาด้วย สว นะสวนันทนานันทวโรภาส แอดหนึ่ง อ่านี่ เรียกร้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะและทำลายบัตรเลือกตั้งทั้งหมดก่อนที่สแกมเมอร์จะเจาะทำลายการเมืองไทยจนพินาศยับเยิน นะ คือมีบาร์โค้ดเนี่ยโอ้โหกลัวสแกมเมอร์จะเจาะทำลายแต่ไอ Laser ไอ ดี เนี่ยเจ๊ไม่พูดเลย นี่ครับ คุณนันทนาเนี่ยนอกจากเป็นสวแล้วอดีตก่อนหน้านี้คือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสอนหนังสือ นักศึกษาเรื่องการสื่อสารการเมืองเป็นคณบดีมาก่อน แล้วอยู่ๆมาพูดแบบนี้ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ โดยที่ฝ่ายที่เรียกร้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยยังหาหลักฐานอะไรที่มีน้ำหนักไม่ได้ เอาละ สงสัยมีช่องทางไปยื่นศาลปกครองก็ยื่นแล้ว ก็รอสิครับ เตรียมตัวทำเอกสารให้ดีหาหลักฐานให้มัดให้แน่น หาทนายเก่งๆ ไอ้พวกหลวงประดิษฐ์วาทกรรมเนี่ยจะไปใช้บริการมัน พวกนี้มันถนัดแต่อ่านหนังสือแล้วก็ ประดิษฐ์วาทกรรมหรูๆเห็นไหมครับสู้คดีทีไรก็แพ้ทุกที คุณเอาเวลาที่มาปลุกระดมเนี่ยไปหาทนายเก่งๆระดมสมองมาว่าจะสู้กับกกต.ให้ชนะยังไง แล้วใช้ช่องทางที่มันถูกต้อง ไม่ใช่ไปปลุกระดมจนคนตอนนี้นะครับแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ย เขาก็ตั้งคำถามแบบผมนี่แหละ มีปัญหาก็ว่ากันเป็นเรื่องๆเป็นส่วนๆไปสิจังหวัดไหนเขตไหนหน่วยไหนเอาหลักฐานมากางกัน จะได้เล่นงานเจ้าหน้าที่ระดับพื้นที่ระดับจังหวัดหรือกกต.กลาง ให้สมแก่โทสานุโทษ ความผิดที่กระทำแต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาผิดจริง นะ คือการด่ากกตเนี่ยเรื่องปกติ แต่เราก็ต้องเอาชนะเขาด้วยหลักฐาน ไม่ใช่ไปปลุกเอาความเกลียดชังกกตและไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้านเมืองมันจะอยู่ยังไงล่ะครับ สว นะ วันก่อนยังเห็นโค้งขอบคุณประชาชนเลยที่โอ้ลงโหวต โหวตไอ้ประชามติบัตรสีเหลืองเสียงข้างมากบอกให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วทำไมคุณไม่สงสัยบ้างเหรอว่าไอ้บัตรบัตรสีเหลืองนั้นมันมีปัญหาหรือเปล่าอ่ะ พอตัวเองชนะนี่ไงครับพอตัวเองฝั่งตัวเองชนะเนี่ยทุกอย่างดีหมดเลยราบเรียบหมดไม่มีปัญหา แม่ใจเราใจผมทีจะ รำคาญมากๆบอกอ้าวมึงชนะไปเลยละกันมึงจะได้จบๆแต่ก็ไม่ได้อะ เรื่องของบ้านเมืองก็ต้องอยู่ในหลักในเกณฑ์ คือตอนนี้ฝั่งส้มเองเนี่ยเขาก็ออก ออกมาเป็นลูกระนาด นะนักศึกษานักศึกษาออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกัน ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ผมถามว่าหลักฐานอยู่ตรงไหน